ตอนแรกนะคะมีอาการ จุกแน่นหน้าอกค่ะ เสร็จแล้วหายใจไม่ออก ทางทีมแพทย์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขาก็ช่วยทำการรักษาเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ประเมินมาว่าเราเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบค่ะ
มีอาการที่แน่นหน้าอกหน้ามืด ตามืดหมดเลยตาเหมือนกับตาบอด มีอาการทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับจะตายนะ
คุณหมอแนะนำว่าเราจะต้องรักษาโดยการสวนหัวใจ คือเราต้องมาทำการรักษาที่เชียงใหม่อะค่ะ
จากแม่เสลียง มาทางรถยนต์ถึงโรงพยาบาลนครพิงค์เนี่ยใช้เวลาสี่ชั่วโมง คุณหมอบอกว่าต้องไปโดย Sky Doctor ถ้าไปรถไปนั้นจะอาจจะเสียชีวิตกลางทาง
ก็เป็นคนไข้ที่อยู่ในพื้นที่ ห่างไกลนะครับ อยู่อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน วินิจฉัยว่าเป็น เอส ที Elevate เอ็ม ไอ ที่ inferior wall ซึ่งภาวะ STEMI หรือ เอส ที Elevate เอ็ม ไอ นะครับ เป็นภาวะฉุกเฉินทางด้านหัวใจ ซึ่งหัวใจสำคัญในการรักษาคือต้องให้การเปิดหลอดเลือด อย่างเร็วที่สุดนะครับ
ในจังหวัดเชียงใหม่และเขตพื้นที่ภาคเหนือยังมีหลายๆพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร การเข้าถึงบริการการแพทย์ฉุกเฉินนั้นก็ทำได้ยาก และก็มีความล่าช้านะครับ ในหลายๆภาวะ อย่างเช่นอุบัติเหตุและโรคหัวใจเนี่ยเป็นโรคที่จำเป็นที่ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนเพื่อให้ผลการรักษาที่ดี การลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศจึงมีบทบาทในกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้ครับ
หัวใจสำคัญในการรักษาคือการเปิดหลอดเลือดอย่างเร็วที่สุดเพื่อที่จะลดอัตราการตาย ดังนั้นคนไข้ที่จะให้การรักษาได้เร็วที่สุดในพื้นที่ห่างไกลนะครับการให้ยาละลายลิ่มเลือดไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งมาโรงพยาบาลที่เป็น พี ซี ไอ Center อย่างเช่นโรงพยาบาลนครพิงค์หรือโรงพยาบาลมหาราช
ก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงจากแม่เสลียง มาทางรถยนต์ถึงโรงพยาบาลนครพิงค์เนี่ยแต่เรามา Sky Doctor ใช้เวลาเดินทางแค่แค่สามสิบนาที
ผู้ป่วยโรคหัวใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคหัวใจขาดเลือด เป็นกลุ่มโรคที่มีความเสี่ยงและอัตราการเสียชีวิตสูง การรักษาที่สำคัญคือการเปิดหลอดเลือดหัวใจให้เร็วที่สุด การลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนั้นมามีบทบาททำให้ผู้ป่วยโรคหัวใจขาดเลือดในพื้นที่ห่างไกล เข้าถึงการสวนหัวใจได้อย่างรวดเร็ว ต้องขอขอบคุณสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เขตบริการสุขภาพที่หนึ่ง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ งานการแพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลทุกแห่งที่เกี่ยวข้อง ศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลนครพิงค์ที่ช่วยกันพัฒนาคุณภาพการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ขอบคุณมากๆครับ
Sky Doctor เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะสามารถจะช่วยชีวิตคนได้ค่อนข้างเยอะ ขอบคุณทางทีมแพทย์ทุกๆท่านที่ได้ให้การดูแลช่วยเหลือดิฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ผมขอขอบคุณทีมแพทย์ทั้งท่านบุคลากรทั้งแม่เสลียงและเชียงใหม่นะและมันดีที่สุดครับดีที่สุดผมไม่รู้จะกล่าวคำพูดแล้วผมขอขอบคุณครับที่ให้ชีวิต ไม่ว่าจะชีวิตผมหรือชีวิตใครๆก็ช่างผมขอขอบพระคุณแทนมากๆเลยครับผม